อย่าเอาเงินกับความสำเร็จมาชั่งด้วยกันอะไรเงี้ย
ยังไงอธิบายหน่อยพี่ก็อยากรู้
เขาก็บอกว่าแบบบางทีเห็นไหมว่าแบบเอ่อ นักธุรกิจที่ที่แบบประสบความสำเร็จมากๆมีเงินมากๆเนี่ยมันเขาไม่ได้มีความสุขอันนี้ผมก็งงเพราะตอนเด็กๆก็รู้สึกว่าเอ้ยก็มีเงินเยอะมันต้องมีความสุขดิอะไรเงี้ยครับแต่แบบเหมือนพ่อบอกว่า
อืม
เออบางคนเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะอะไรเงี้ยบางทีมันมันมันเอามาวัดกันไม่ได้
อืม ค่ะ
เอาความสำเร็จกับเงินที่เราได้มันมัน
มันคนละเรื่องราวกัน
มันคนละเรื่องกันใช่ครับก็เลยทำตอนนั้นเราก็งงๆครับพอโตมาเราก็รู้เออจริงที่พ่อพูดจริงๆว่าแบบเงินมันไม่ได้เป็นสิ่งวัดว่าคุณอาจจะประสบความสำเร็จในการทำงานแต่ว่าในในแง่แง่ของการใช้ชีวิตแบบเราคุณได้ใช้ชีวิตหรือเปล่าได้ได้ออกไปใช้ชีวิตหรือเปล่าหรือว่าแค่นั่งดูแต่เงินที่มันขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืมอืมอืมความสำเร็จของโอ้มันหมายถึงอะไรคะ
เรื่องของความสุขของเราในแต่ละวันมากกว่าครับแบบเรา กลายเป็น ความสำเร็จของเราคือเราอยากเห็นคนที่เรารักหรือคนที่อยู่รอบตัวเรามีความสุขด้วยมันไม่ใช่แค่ตัวเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าไอ้ที่ผมมีความสุขทุกวันนี้มันมาจากหลักหลายพลังมากมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวผมก็อยากให้ครอบครัวทีมงานของผมคนที่ผมรักทุกคนมีความสุขไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ